สวัสดีค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็น อี พี สองของเรานะคะ ทริปนี้จะเป็นการเพาะเมล็ดแล้วค่ะ อ่า เป็นการเก็บเกี่ยวเมล็ดเพาะเมล็ดกันนะคะ ก็อันนี้คือเมล็ดแก่ละ เริ่มแก่แล้วค่ะ แต่อันเนี้ยเป็นเมล็ดของต้นกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะคะ หรือคนโบราณเดิมทีก็เรียกว่าไคร้ย้อยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ก็กระดิ่งนางฟ้าเนาะมีหลายชื่อกระดิ่งเรียกทรัพย์ไม้มงคลเสริมบารมีนะ หรือต้นมหาโชคนะคะเพื่อนๆ อ่าคลิปสองของเราเดี๋ยวจะมีการปลูกให้ดูนะคะ ก็จะบอกว่าเกือบเจ็ดเดือนนะคะกว่าจะมีการเพาะปลูกแต่เมล็ดข้อห้ามอย่างหนึ่งคืออย่าไปเก็บเขานะคะรอให้เขาตกลงพื้นเองนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือร่องรอยของการออกดอกเป็นพวงของกระดิ่งนางฟ้านะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูดอกดอกยังมีค่ะนี่เอ่อต้นเนี้ยวิเคราะห์แล้วชอบดินน้ำชื้นๆนะคะ เขาจะออกดอกให้คุณทั้งปีเลยนะคะ เมื่อก่อนไม่ค่อยมีมีดอกเพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่บ้าน พอดีช่วงนี้มีโควิดก็เลยกลับมาอยู่บ้าน แล้วก็รดน้ำรดอะไรทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ ดินเขาชื้นนะคะ ก็เป็นไม้มงคลเสริมบารมีนะ นิยมปลูกหน้าบ้านหน้าประตูรั้วนะคะ ก็ต้นที่บ้านน่ะ สูงประมาณ ห้าถึงเจ็ด เมตรนะ แต่เราตัดตัดให้พอดี เพราะรู้สึกว่ารากจะรุนแรงมากกลัวบ้านพังพอดี อันนี้เราปลูกเอ่อตรงข้างๆประตูรั้วเนาะ เราไม่ได้ไปปลูกหน้าบ้าน เพราะหน้าบ้านเราปลูกเอ่อต้นอื่นไปแล้ว พื้นที่เราไม่มีนะคะ ก็ออกดอกออกเป็นช่อแบบนี้ค่ะ ที่เป็นเมล็ดอะค่ะ แต่เดี๋ยวมีดอกให้ดูนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ เป็นกระดิ่งเรียกทรัพย์ เป็นไม้มงคลค่ะเพื่อนๆ ก็นะคะ เขาก็จะมีเม็ดของเขา อันนี้กำลังจะออกดอกนะคะ สีชมพูเนี้ยกำลังจะออกดอก ดอกเขาจะย้อยลงที่ใต้ลำลำต้นนะคะ เขาไม่ได้ชูขึ้นนะคะ อันนี้คือชอบมากเลยค่ะ พวงเนี้ยเยอะมากเลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยเต็มเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาชมดอกกันนะคะ ดอกก็มีให้เรื่อยๆ แต่จะน้อยละค่ะ ก็เดี๋ยวนะคะ นี่เลยค่ะ ดอกของเขาอยู่นี่จ้ะค่ะ ดอกหอมนะคุณ อยู่ใกล้ๆคุณจะได้กลิ่นของเขานะคะ ดอกหอมมาก แล้วก็ดอกตรงปลายจะเป็นขุยๆๆๆแบบเนี้ย ตรงปลายสวยอ่ะ เออ เป็นแบบเนี้ย <laughs> เห็นไหมคะ ค่ะ เราก็มองลักษณะของเขาเนาะ อยากจะบอกว่าเป็นต้นไม้ที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ชอบดอกไม้สีขาวอยู่แล้ว แล้วมีหุ้มสีน้ำตาลนิดๆนะคะ เป็นเหมือนเปลือกหุ้มของเขาออก ตอนที่เขาออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็อันนี้คือดอกหลุดหมดแล้ว ตอนนี้เมล็ดเต็มต้นจะบอกว่าก้านเหนียวมากเลยค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูลักษณะใบกันนะ เผื่อใครจะหาปลูก อ่า ใบจะเป็นลักษณะเหมือนหอกปลายแหลมนะคะ เรียวแบบนี้ค่ะ อ่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะเมล็ดก็คือดอกหลุดไปละอันนี้เมล็ดของเขา ค่ะ เขามีเสน่ห์นะเวลาเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูกิ่งนะเวลาดอกเขาใกล้ออกอ่ะคุณเห็นไหมเมล็ดของเขาดอกของเขาจะเป็นสีส้มอ่ะ เหมือนสีส้มๆอ่อนๆเนาะ เออประมาณเนี้ยค่ะคุณแล้วเวลาดอกสีขาวเขาออกอ่ะเปลือกหุ้มสีของเขาอ่ะ ค่ะก็จะหุ้มออกมาด้วยนะคะเป็น ใบไม้ที่อ่อนโยนมากค่ะดูจากอันนี้นะคะเวลาดอกเขาหลุดไปแล้ว ใบไม้บังเดี๋ยวนะคะ พอดีเขาอยู่ใต้ใบเลยไม่ค่อยถนัด ค่ะ เห็นไหมคะอันนี้ก็คือเมล็ดเขาละ อ่ากลีบดอกของเขาหล่นไปแล้วก็จะเหลือเมล็ดเห็นไหมคะ อ่าเมล็ดก็ จะ มาเรื่อยๆก็จะเป็นลักษณะแบบเนี้ยเห็นไหมคะ ค่ะเป็นเรื่อยๆก็ เดี๋ยวเรามาดูการขยายพันธุ์กันนะคะเดี๋ยวมาชมลำต้นก่อนเผื่อใครหามาปลูก ค่ะปลายเป็นปลายแหลมหอกแบบนี้นะคะ ก็เวลาดอกหลุดเมล็ดจะติดแบบนี้นะคะ ก็อันนี้คือยอดของเขานะคะจะให้สีสันเหมือนที่หุ้มดอกออกมาเมื่อกี้สีจะเป็นสีส้มแสดๆนะคะ กรอบปลายยอดก็สวยพอสมควรค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วพอใบแก่หน่อยก็จะเป็นสีเขียวนะคะมีลายเส้นน้อยๆค่ะ อ่าลำต้นผิวไม่เรียบนะคะจะเป็นขรุขระสีน้ำตาลแบบเนี้ยคือจะบอกว่าต้นเนี้ยแก่มากละน่าจะเจ็ดถึงแปดปีแล้วค่ะ อ่า ประมาณเนี้ยค่ะ ส่วนใบแก่จะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะแต่ก็ไม่ค่อยเห็นแก่เท่าไหร่ ไม่ไม่รกพื้นนะคะอันนี้คือใบแก่ของเขาค่ะ ก็ ก็เป็นต้นไม้ที่สวยงามอันนี้กำลังจะออกอีกแล้วค่ะจะบอกว่าถ้าเราให้ดินชื้นๆเขาเนี่ยออกดอกทั้งปีเลย ค่ะจากที่มาสังเกตดูนะคะเพื่อนๆออกดอกทั้งปีแน่นอนค่ะรับประกันเลย ก็คืออันนี้คือดอกหลุดไปแล้วเป็นพวงดอกจะเป็นพวงนะคะ เนี่ยคือเมล็ดของเขาแต่เมล็ดนี่เราไม่ต้องเก็บที่ต้นนะคะรอตกอย่างเดียวนะคะรอเขาแก่เขาตกเองอย่าใจร้อนนี่ประมาณเจ็ดเดือนแล้วนะคะกว่าจะได้เมล็ดของเขา ค่ะอันนี้คือยอดของเขาจะเป็นสีแบบนี้นะคะ อ่าลักษณะเวลาแตกเขาจะแตกออกมาเป็นกิ่งออกมาแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเขาก็จะออกดอก ค่ะเขาจะมีแฉกของเขาออกมาประมาณ สามสี่ แฉกแบบนี้ค่ะ ที่ปลายยอดเลยเนาะแล้วก็จะออกดอกเนี่ยแบบนี้ค่ะเดี๋ยวให้ดูนะเวลาเขาจะออกดอกอะค่ะเขาจะมาที่ปลายยอดแล้วก็ย้อยขึ้นมาเป็นกิ่งแล้วเป็นพวงออกมาอย่างนี้นะคะ อ่าเนี่ย ลักษณะ เนี่ยค่ะ จะแตกออกมาจากปลายยอดนะคะ ไม่ใช่ที่ลำต้นค่ะ แล้วก็ออกมาเป็นดอก อันนี้คือเมล็ดเขา ก็ประมาณเกือบเจ็ดเดือนนะคะ ผลผลิตก็รอแก่ไปเรื่อยๆ อันนี้คือลำต้นที่เราตัดไป เพื่อนๆจะเห็นว่ามีรอยตัดเห็นไหมคะ เพราะว่ารากเขารุนแรงพอดีปลูกข้างรั้วไม่ไกลบ้านมากก็กลัวพัง ก็ เป็นต้นไม้ใหญ่สูงใหญ่นะ แต่ มองแล้วก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้ยอดพอดีวันนั้นตัดแล้วเขาแตกขึ้นใหม่ อ๋อ อันนี้ อ๋อ กิ่งเขาแตกขึ้นมาใหม่ค่ะ ก็อ่อนโยนมากค่ะ อันนี้คือค่ะ ปลายแหลมนะคะ เหมือนรูปหอกนะคะ ค่ะ เวลาเขาจะออกดอกนี่เขาจะแตกจากตรงยอดตรงเนี้ย แล้วก็ออกมาแล้วเดี๋ยวก็ออกดอก ค่ะ ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ พอกิ่งยอดมาเขาก็จะแตกก้านออกมาเงี้ย เวลาเขาจะออกดอกเนี่ย อันนี้มีประมาณสามก้านแทงออกมาแบบนี้ค่ะ ก็กิ่งเขาจะย้อยลงก็เพิ่มความสวยงามนะคะ ก็เวลาจะออกดอกเนี่ย เห็นง่ายๆค่ะ เห็นไหมคะ ไคร้ย้อยเนาะ เป็นชื่อโบราณ ค่ะ อันนี้คือเนี่ย แล้วเดี๋ยวเวลาเขาออกดอกเขาจะเป็นสีขาวแล้วที่หุ้มก็จะติดที่ดอกก็มีเสน่ห์อีกแบบนึงอะค่ะ อันนี้ดีอย่างนี้ให้ดอกให้ คือดอกเขาออกเรื่อยๆนะ เนี่ยค่ะ ที่กลีบที่หุ้มเขาเนี่ย อันเนี้ย ค่ะ อันเนี้ยกำลังจะออกดอก อันนี้บานนะคะ ก็ สวยงามค่ะ หอมค่ะ กลิ่นหอมอ่อนๆ อันนี้คือหลังจากดอกหลุดละ ค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็จะออกดอกเขาเรื่อยๆ คุณดูเวลาเขาออกดอกเนี่ย เขาจะแทงออกตรงปลายยอดออกมาก้านตรงนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะย้อยลงมา อันนี้คือกำลังจะบานนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็เนี่ยมีอีกเลยเนี่ย เนี่ย อันนี้ก็มีเนี่ย กำลังแทงออกมาเนี่ย แบบเนี้ยค่ะ แบบนี้นะคะ เขาก็จะแทงเขาออกมาเรื่อยๆนะคะ เนี่ยกำลังออกดอกเต็มเลยค่ะ กิ่งนี้ ก็ชอบน้ำ นะคะ ชอบน้ำชื้นแฉะรับประกันได้เลยค่ะ ออกดอกให้คุณตลอดปี ถ้าใครจะปลูกขยายพันธุ์สบายเลยค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ ก็ รอเขาตกมาเองนะคะ เพื่อนๆ อย่าไปทำอะไรเขานะคะ เดี๋ยว นะคะ ใครย้อยก็ย้อยอยู่ใต้ใบ ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเพาะปลูกกันนะคะ ก็จะบอกว่าเมล็ดเรามาหาตามโคนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูลักษณะเมล็ด เมล็ดแห้งแบบนี้นะคะ เขาตกเองนะคะ อย่าไปยุ่งกับเขา ก็เปลือกจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็เมล็ดเท่ากับเม็ดพุทราลูกใหญ่อะ เนี่ยเมล็ดของเขา แล้วก็เหมือนมีหนามนะ คมๆน่ะคุณ ประมาณนี้เดี๋ยวรูดให้ พยายามใส่ถุงมือนะเพื่อนๆเวลาเพาะพันไม้หรืออะไรอะ่ะ มันจะแก้ปัญหาเรื่องคันเรื่องอะไรให้เราได้เราไม่รู้ยางเขาเนี่ยค่ะ ผิวจะปุปะปุปะเหมือนมีหนามคมนิดๆนะคะเนี่ยประมาณเนี้ย แล้ว เรา มีพื้นที่ดินอะถ้าเรายังไม่ไปหาดินถุงหรือกระถางเนี่ย เราทำดินซุยๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย อ่า แล้วเดี๋ยวเขางอกแล้วเราค่อย เอาไปปลูกนะคะก็คือเอาเปลือกที่หุ้มเขาหมดแล้วอะแล้วก็ จุ่มไปที่ดินแบบนี้ค่ะฝังไปเลยค่ะ ก็เราก็มาหาเมล็ดกันนะอันนี้ก็แก่ละเนี่ย แล้วก็เอาเปลือกเขาออกอันนี้คือเขาตกเองนะก็คือแก่แน่นอนค่ะเราก็จิ้มไปแบบนี้นะคะ จิ้มลงดินเลยค่ะ อันนี้คือเขาตกตามพื้นเองนะคะเนี่ย ก็คือแก่แน่นอนรับประกันได้แล้วก็จิ้มลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ หาตามพื้นเนี่ยค่ะ โอเคประมาณเจ็ดเดือนนะฝ่าเราจะได้ผลผลิตอย่างเงี้ยคุณเนี่ยค่ะ จิ้มไป ตามโคน หาต่อ เจอแล้วเนี่ยค่ะก็จะแห้งแบบนี้ค่ะ จริงๆควรปลูกตั้งนานแล้วเนี่ยไม่ได้เข้ามาดู ก็เวลาเขาตกเขาก็ตกของเขามาเองแนะนำอย่าเก็บอย่างเดียวนะคะห้ามเก็บเด็ดขาด นี่ค่ะอันนี้เม็ดอันนี้เม็ดใหญ่มาก แล้วก็มาอยู่ตามโคนเขานะเอาเปลือกออกก่อนเนี่ยจิ้มลงไปจุ่มลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเขาจะงอกเมื่อไหร่อะไรยังไงก็เอาไว้ตรงนี้นี่มีเมล็ดหนึ่งแล้วค่ะอันนี้เล็กหน่อยแต่ถ้าเขาแก่ดำแบบเนี้ยคือเราก็ จุ่มลงดินได้หมดเลย นี่อีกค่ะเนี่ย เวลาเขาตกก็ตกมาเป็นพวงเงี้ยเอาเปลือกออกนะคะ เนี่ยค่ะ จริงๆขยายพันธุ์โดยการตอนก็ได้นะถ้าใครรีบร้อนอะแต่เราไม่รีบร้อนอืมแล้วว่าเวลาปลูกเมล็ดอะมันมันแข็งแรงมันทนดีแล้วมันอายุยืนดีอะ เราก็ชอบของเราแบบนี้สไตล์เรา เราชอบเพาะโดยการเก็บเมล็ดเพาะ ค่ะ ก็ได้เป็นพวงนะเขาก็จะตกของเขามาอย่างเงี้ย อันนี้คือกีบของเขานะคะจะเป็นแบบนี้ตรงปลายจะแหลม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 แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะสวยงามมาก หอมอะเนี่ยตรงปลาย ค่ะ เดี๋ยวเราเรามาดูอีกนะคะว่ามีหลงบ้างไหมลองมาหากัน ค่ะอ๋อตกอยู่ในโคนกระถางต้นไม้เนี่ยค่ะ เนี่ยเขาแก่แล้วเงี้ยก็เก็บได้นะคะเนี่ย ไม่แนะนำเก็บที่ต้นนะ ถ้าใครอยากต้นก็ นี่ได้สามเม็ด ตกลงมาโคนต้นว่านสีทิศ ค่ะ นี่ได้ ได้สี่เม็ดค่ะ แทงลงไปเลยค่ะ จุ่มลงไปเลยค่ะ ค่ะ ที่ขยายพันธุ์ ก็มีสองแบบนะ ตอนได้ แล้วก็เพาะเมล็ดจากดอกได้ ค่ะ ทิ้งไว้ เดี๋ยวเวลาเขาขึ้นแล้วเราค่อยไปขยายปลูกหากระถางใหญ่ปลูกนะคะ ก็ชอบพวงนี้มากเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม เดี๋ยวนะคะ โอ้พวงนี้นี่ขยายพันธุ์ได้เพียบเลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็เป็นไม้มงคลไม้สิริมงคลนะ จาก อี พี หนึ่ง อี พี หนึ่ง เมื่อเจ็ดเดือนที่แล้ว ผลผลิตก็ยังได้น้อยอยู่ โห นานมากกว่าจะได้ผลผลิตของเขา แต่ก็ต้องใจเย็นๆ ห้ามเก็บเด็ดขาดเลยค่ะ เคยเก็บไว้สองหนแล้วไปปลูกไม่ขึ้นเลย รอเขาแก่เต็มที่ก่อน แล้วค่อยเก็บของเขานะคะ มาเก็บที่โคนต้น มาหาที่โคนต้นเนาะ ค่ะ การขยายพันธุ์เกือบเจ็ดเดือนนะคะ ค่ะ ก็เต็มเลยค่ะ เมล็ดตอนนี้ ค่ะ เห็นไหมคะ เยอะแยะเลยค่ะ เมล็ดขยายพันธุ์ ก็จะย้อยลงใต้ใบแบบนี้ค่ะ อันนี้คืออยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างใต้ต้นเลยนะเนี่ย ค่ะ แบบนี้นะคะ เขาจะย้อยลงมา นี่จับกล้องหงายขึ้นเลยอ่ะเนี่ย ค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมาก อันนี้กำลังจะออก ก็แตกจากปลายยอดนะคุณ เวลาเขาจะออกดอกอะ เราก็เพิ่งสังเกต เขาจะแทงประมาณหกเจ็ดก้านเลยอะ อันเนี้ยเนี่ย ค่ะ เนี่ยเขาจะแทงขึ้นจากยอดปลายเลยเพื่อพร้อมออกดอก อันนี้ดอกกำลังจะออก แล้วเวลาเขาออกดอกเนี่ย ที่หุ้มก็จะหุ้มตรงกลีบข้างบนของเขาอะ ก็เลยสวยงามค่ะ เนี่ย อันนี้กำลังออกเต็มเลยอะ เพื่อนๆสังเกตดูนะ เวลาเขาออกเขาจะออกตรงปลาย เนี่ยค่ะ เขาจะแทง แทงปลายแล้วก็ออกมาเป็นแขนงอีก แล้วก็ห้อยย้อยลงมาแบบนี้ค่ะ สวยค่ะ สีสวย สีแบบเหมือนสีส้มแสดนะ ตามภาพเนี่ย ค่ะ อันนี้ก็จะได้อีกหลายกิ่งเลย ก็ ประมาณปีสองปีนี่คงจะได้หลายต้นเลยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เมล็ดของเขานี่คือเมล็ดแก่สุดค่ะ โอ้ พวงนี้นี่มหาศาลเลยเยอะมากคุณ ค่ะ เป็นไม้มงคลเนาะ เยอะมากเมล็ด เห็นไหมคะ ค่ะ อันนี้กำลังจะออกดอก ค่ะ พอดอกหลุดแล้วก็จะกลายมาเป็นเมล็ดแบบนี้นะคะ ไม้มงคลไม้เสริมบารมีค่ะ แล้วก็เป็นไม้ที่แข็งแรง แล้วก็เป็นไม้ที่อายุยืน ดูจากลำต้นได้กำมือไม่มิดแล้วค่ะ เหลือหน่อยนึงค่ะ แต่ตรงเนี้ยไม่มิดแล้ว ดูจากลำต้นได้ เป็นผิวไม่ไม่เรียบนะคะ ผิวขรุขระ ค่ะ ก็ ยอด สวยอะสีส้มแสดอะสีตามดอกเลยคุณ ตามที่หุ้มกลีบเลยค่ะ แตกยอดออกมาแบบนี้นะคะ สวยงามค่ะ ก็วันนี้ก็ได้ขยายพันธุ์แล้วนะคะ ก็ชอบดินชื้น ชอบความชุ่มชื้นคุณ แต่ตากแดดไม่เป็นไร แต่พื้นดินต้องชื้น ออกดอกทั้งปีนะคะ ถ้าคุณ ให้ความชุ่มชื้นเขาขนาดเนี้ย คุณจะดูว่าดินของเราชื้นมากเนี่ยค่ะ พื้นดินชื้นมากค่ะ แล้วก็รากเนี่ยรุนแรงมาก คุณดูรากดิ เนี่ย คุณดูรากเขา เห็นไหมคะ โห ราก รากลอยขึ้นมาสุดยอดเลย เพราะนั้นปลูกให้ไกลบ้านจะดีกว่านะคะ เนี่ยดูเขาโค้งตามขอบปูนเลยค่ะ โห ดูรากเขา สุดยอดเลย ก็จริงๆอ่ะราก ถ้าแทงเข้าบ้านใส่ปูนจะแตกเนี่ย ต้องระวังนะคะ ปลูกไว้หน้าบ้านไกลๆ พื้นปูนเลยดีกว่า ค่ะ เพิ่งจะสังเกตเขาว่ารากเขาโอ้เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ก็ น่าจะเป็นต้นไม้ที่สูงมากนะคุณ แต่ไม่รู้สูงเท่าไหร่ แต่ของเราประมาณ ห้าถึงเจ็ด เมตร แล้วเราตัดออก เพราะว่าเริ่มใหญ่มากขึ้นมากขึ้น เราว่าจะเป็นต้นไม้ที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะ ลักษณะของเขา แล้วก็การแตกเวลาจะออกดอกเนี่ย เขาก็แตกกระจายเป็นพุ่มออกมาให้เราอีกเงี้ย ก็ ก็เป็นพุ่มสวยนะ เป็นต้นไม้ใหญ่แล้วก็เป็นพุ่มสวย เพราะคุณต้องสังเกตดูเวลาเขาแตกปลายยอดเขาจะออกดอกเนี่ย ก็เลยมองลักษณะว่าเขาจะเป็นพุ่ม อันนี้กำลังจะออกดอกนะคะ เนี่ยย้อยแตกออกมาประมาณ สามสี่ ก้านแบบนี้ค่ะ แตกปลายยอดนะคะ เวลาจะออกดอกเขาจะพุ่งออกมาอย่างเงี้ยค่ะ พุ่งยาวๆออกมาเลยนะคะ ก็กระดิ่งนางฟ้า ต้นมหาโชค มีหลายชื่อเลย ชื่อดีๆทั้งนั้นเลย รวมของของชื่อที่ดีๆอยู่ต้นนี้เยอะมากเลยนะคะ ค่ะ กระดิ่งเงินกระดิ่งทอง กระดิ่งเรียกทรัพย์ สารพัดกระดิ่งเลย ค่ะ ก็ ดูนะคะ ความสวยงาม ค่ะ ชมดอกอีกทีค่ะ ค่ะ ดอกก็น่าปลูกนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้กำลังจะบาน ค่ะ นี่ก็ดอกเยอะแยะเลย ขอให้ดินชุ่มชื้นอย่างเดียวค่ะ ออกดอกให้คุณเชยชมทั้งปีเลยค่ะ ค่ะ โอเคนะไม้มงคลหามาปลูกกันนะคะ เพิ่มความสวยงามเป็นร่มด้วยคุณเป็นร่มเงาด้วยนะ ปกคลุมความร้อนถ้าเราจะปลูกต้นไม้เล็กๆอ่ะ นิดๆอ่ะเพาะชำอะไรอย่างเงี้ยเราก็หาต้นไม้ใหญ่ๆอันนี้ดอกหลุดไปแล้ว เล็กติ้วเดียวเองค่ะค่ะหมูจะบอกว่าก้านดอกเหนียวมากคุณคุณไม่ต้องกลัวฝนตกลมแรงขนาดไหนถ้าเขาไม่แก่เขาไม่หลุดลงมาง่ายๆเลยคุณเหนียวมากนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะเมล็ด ค่ะคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดี